เขาบอกให้อยู่กับแสง
หารหัส
ไม่ใช่เรา
ไฟตลอด
แสงม่วงข้างหน้า
มีไฟฉาย
พี่
ข้างหน้าข้างหน้ามี
อะไรอะไรอะไร
อู้
โอ้
ใจเย็น
โอ้มาตามพี่มาตามพี่มาตามพี่ เอโยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ NuFirst นะครับผม อันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า Interliminality Alpha 1.15 โอเคก็เป็นแบบที่ แฟนคลับผมก็อยากให้มาเล่นนะแล้วก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับแฟนคลับนะผมก็เดี๋ยวไปทำความรู้จักกันนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับFC แฟนคลับผมนะครับผมก็เขาเป็นคนพาผมมาเล่นเจ้าแบบนี้นะ อันนี้ก็คือที่มาเล่นด้วยกันนะจะมีทั้งหมด3คนนะครับผมคนแรกก็ชื่อแจ๊สนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนที่สองคือพี่โต้นะครับพี่โต้พี่แจ๊สนะใช่พี่โต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วก็คนสุดท้ายก็เป็นพี่ออมนะสวัสดีครับพี่ออม
สวัสดีค่ะ
อ่า <laughs> ช่วยอธิบายนิดนึงได้ไหมครับว่ามันเป็นแบบอะไรไงเกมนี้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
<laughs>
ไม่เลยหนูเล่นมาหนูยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
โอเคเอาเป็นว่ามันเป็นเกมผีแล้วกันนะครับผมก็เราก็จะไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าเกมเป็นยังไงครับผม let's go
ไม่มีไม่มี มั่ง
อย่านะ
ช่วงนี้
อย่านะไม่เอานะ
ไม่มีไม่มี
เอ้ยเปิดลิฟต์แล้วไปกันเลย Where am I now ฉันอยู่ที่ไหนตอนนี้
โอ้อันนี้มีนะพี่ jump scare
เอาดี
มีแต่ว่ามันต้องโดนตัวมันกินอะ ตัวม่วงๆอะ
Stay out of it light อยู่กับแสง
เอง
แสง
ไฟตลอดนะ เขาบอกให้อยู่กับแสง
หารหัส
ไฟฉายเรา
ไฟตลอด
แสงม่วงข้างหน้า
พี่
ไฟฉาย
ข้างหน้าข้างหน้ามี
อะไรอะไรอะไร
อู้
โอ้
ใจเย็น
โอ้มาตามพี่มาตามพี่มาตามพี่ โอเคไป
แป๊บนึง
โอ้ย
รอพี่ รอพี่ให้หน่อยใส่รหัสอยู่อย่าให้มันมาทางนี้
อันนี้ใครโอ้
พี่แล้วผมเห็นพี่แล้ว
ย โอ้ยพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดช่วยด้วยพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยพี่แจ๊ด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  พี่แจ๊ดพี่แจ๊ด
มัน ดูตาม
โอ้ย
ผมรอให้เราผมรอให้เรา
โอ้ยโอเคครับโอเคโอ้ยมันเป็นจอมันภาพเบลอไปหมด
ตามมาหาผมแล้วตายแล้ว
ไปทางไหนแล้วทางไหน
แล้ว
รอให้หน่อยรอ
อุ้ยอ๋อมันมาแล้วสิมันมาแล้วสิเซเซ
โอ้ไม่ไปได้ไหมมันจอเบลอ มันมองไม่เห็นเลย
หนูด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยหนูจะตายแล้วหนูจะตายแล้วมันตามหนูมาติดๆเลยมันตามหนูมาติดๆเลยช่วยหนูด้วยว้าวหนูเกือบตาย
พี่โต้นำหน่อยครับพี่โต้ พี่โต้ไปไหนพี่ พี่โต้ พี่โต้โหดร้ายมากพี่โต้ ทำไมพี่โต้ทำอย่างเงี้ยพี่ทำอย่างงี้ทำไม
รหัสรหัสเหลือตัวเดียว
ใช่หรือ
ตัวเดียว
ตัว B
รหัสเหลือ
ใช่ตัว B หรือไม่ที่ต้องการหา โอ้ยอันนี้ใครครับนี่ Who are you
อ๋อมันเป็น
โอ้ยไม่ใช่คนมันเป็นผีมันเป็นผี เออ นึกว่าออม
หนูหันหลังมาหนูเห็นแสงม่วงต่อหน้าต่อตาหนู
นึกว่าออมนึกว่าเจสข้างหลังเห็นขาว
ไปข้างหน้าแหละเออเออเอาทางนี้ตันที่มาละ
ๆโอ้ยพี่ออมพี่โตไปไหนพี่ออมพี่โตพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
พี่มันมาแล้วพี่
พี่แจ๊คพี่โอ้ วิ่งแล้ว
โอ้
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วมาตามตูดผมช่วย โอ้ โอ้โห
โหพี่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
กำลังจะพูดไปเลยอ่ะ
มันมีกี่ตัวกันแน่เดี๋ยวตัวเนี้ยไปทางไหนก็เจอ
แล้วพี่ทางนี้มา ใครตายใครตาย
โอ้ยออกไปก็ตาย มันเป็นกระดาษแปะกำแพงเหรอโอ้ยอย่ามาทางนี้พี่โตพี่ถอยกลับไปพี่ใครก็ได้ใครก็ได้ที่ตามมาถอยกลับมาโอ้ไม่ใช่มันคือเวียดนาม ตายเวียดนามบอยตายแล้วเวียดนามบอยตายแล้ว
มันอยู่ซ้าย
ใช่มันกำลังวิ่งตามฉันอยู่
แสดงว่ารหัสอยู่ซ้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะ พี่โตพาผมไปทำอะไรอะ
พี่เวียดนามล่อไปขวาได้หรือไม่ เดี๋ยวดูต้นทางให้มันมาแล้วมาซ้ายมือแล้ว ระวัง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 
โอ๊ย กำลังใส่โค้ทดุกๆเลยโดนฆ่าตาย
ใครมันใส่รหัสมวย
ไม่รู้นะจ๊ะ
B3 เหรอทำไมใส่แล้วไม่ได้
ดีดีสามดีสาม
D
เออ
อ๋อรู้แล้วทำไมเราถึงเดาไม่ได้
ใครกดใครกดเลย
แล้วใครมารอด ใครมารอดแล้ว
เปิดแล้วเหรอเฮ้ยเปิดแล้ว เย้
ไม่จะไม่ขำ อันนี้คือโอ้ด่านนี่ละ
โอ้ยมองไม่เห็น
เอาออกไปไกลๆได้หรือไม่คน
Don't go it get better
เห็นคนเดินตกต่อหน้าต่อตาเลยอะเมื่อกี้
อย่าไปโอ๊ยโอ๊ยมันตกเหรอ แล้วไปถึงพอกันเลยว่ามันตกได้
โอ้ยเดี๋ยวพี่
โอเคครับแล้วเป็นไงบ้างครับผมสำหรับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า เดี๋ยวแปะไว้แล้วกันนะไม่รู้พูดว่าอะไร โอเคครับผมก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญแฟนคลับของผม FC ของผมนะที่มาเล่นด้วยกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
เสียงกรีดพี่น่ากลัวมาก
ไม่ได้เสียงขำตอนนี้เสียงขำแจ๊ดน่ากลัวกว่านะ โอเคครับผมถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ